สวัสดีวังตุกจริงนะคะ วังนี้นะ เราจะมาทำขนมปังหน้าหมู ขั้นแรกป้าปุ๊กจะหมักหมูก่อนทุกคน นี่คือหมูสับเนาะ อันนี้ก็คือทำไม่ได้มากนะคะ ทำนิดหน่อยอะทำนิดหน่อยนะคะ ทุกคนกะเอาแล้วกันเนาะ อยู่ที่ขนมปังเราด้วยนะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยใส่ลงไปเลยนะคะ ไข่ไก่1ฟอง ตีเข้าไปเลยนะคะ ตาลทรายสักนิดนึงอ่ะทุกคนตัดรสให้มันไม่เค็มมากเนาะ ประมาณนี้ป้าปุ๊กใส่ประมาณนี้ น้ำมันหอยค่ะ เอาพอประมาณนะทุกคนเนาะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ก็พยายามที่จะให้มันไอ้นี่เนาะเข้ากันให้มากๆเลยนะคะ อันนี้ป้าปุ๊กไม่ได้ใส่แป้งนะ อันนี้ก็โอเคแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวป้าปุ๊กจะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะ สักประมาณ 20 นาทียิ่งดีใหญ่เลยค่ะ 20 นาที 30 นาทีอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวป้าปุ๊กจะมาเตรียมอย่างอื่นต่อนะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำอาจาดค่ะ ตัวน้ำอาจาดก่อนเนาะ ก็จะมีแตงกวา แล้วก็จะมีหอมแดงเนาะ แล้วก็มีพริกชี้ฟ้า แต่วันนี้ พ <laughs> ริกชี้ฟ้าไม่มี อันนี้ก็น่าจะใช้ได้นะคะ ทุกคนนะ เผ็ดด้วยนะคะ อร่อยด้วยนะคะ อาจาดค่ะ อาจาด พริกนี้จริงๆแล้วใช้พริกชี้ฟ้านะ แต่วันนี้เราไม่มีเราก็เอาพริกนี้ไปทุกคน อันนี้เสร็จแล้วค่ะทุกคน เป็นน้ำอาจาด หั่นยาวๆค่ะ เอาไว้แต่ง อันนี้เด็ดไว้แต่งหน้าค่ะ อันนี้เด็ดไว้แต่งหน้า มาทำน้ำอาจาดเนาะ น้ำอาจาดนะคะ ป้าปุ๊กไม่ได้ทำเยอะนะ ป้าปุ๊กเอา1ทัพพี ป้าปุ๊กจะใส่เกลือเลยนะคะ Sugar โอเค น้ำส้มสาย ก็เปิดแก๊ส ไม่ต้องแรงมากนะทุกคนนะ จริงเขาใช้ขนมปังแผ่นพอดีพอดีนั่นแหละ แต่อันนี้มันหนาป้าปุ๊กก็เลยเอา สักกระเบือทับ ต่อไข่ไก่1ฟอง เพื่อที่จะเอาไว้ทาขนมปัง อันนี้ป้าปุ๊กใช้1ลูกแค่นั้นแหละ เพราะว่าเอาไว้ทาแค่นั้นเองค่ะ อันนี้นะคะ ไม่ต้อง หมูไม่ต้องเยอะเท่าไหร่หรอกค่ะ พอดีพอดีค่ะ เดี๋ยวมันจะสุกยากเนาะ ไม่ต้องหนามากค่ะ ไม่ต้องหนามาก ก็วางผักชีลงไปค่ะ อย่างนี้นะคะ ก็มีพริกอันหนึ่ง เนี่ยค่ะ ทาไข่ จริงๆแล้วชุบได้นะทุกคนนะ บางคนอาจจะชุบลงไปเลย อันนี้ป้าปุ๊กทาเอาค่ะ ค่ะ อันนี้ป้าปุ๊กก็ตั้งน้ำมัน ป้าปุ๊กจะใช้กระทะแบบ แบนๆหน่อยนะคะ ทุกคนเนาะ ทุกคนเอาหน้ามันคว่ำลงก่อนนะคะ เอาหน้าคว่ำลงนะ วันนี้นะคะ กิจกรรมของเราก็คือทำขนมปังค่ะ เป็นขนมปังหน้าหมูนะคะป้าปุ๊กก็ลงคลิปไว้นะคะ เผื่อไว้เป็นแนวทางเป็นอาจจะไม่ได้เก่งหรืออะไรนะ ทุกคนอาจจะเอาไป adapt เป็นแบบยังไงก็ได้ตาใช้ได้อยู่นะคะ ทุกคน ขนมปังหน้าหมูหน้าหมู